เอาละฮะก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วฟุก Fishing with me นะครับผม วันนี้เราก็จะมาตกปลาช่อนกันอีกเช่นเคย แต่ไม่รู้จะไปไหน ก็เอาหมายใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับ หลังเลิกงานไปรับชมกันว่าจะหาตัวได้หรือไม่ ไปกัน อ๋อนะฮะ แล้วก็ใช้เหยื่อ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเป็น New Mart Fox นะฮะ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น New Mart Fox ของค่ายลัว ลัว Factory เป็นเหยื่อที่ รูปร่างเสมือนจริงนะฮะ เหมือนกบจริงๆเลยฮะ แต่แดดแรงชิบเป่งไอ้ห่า ร้อนชิบเป่งไอ้เหี้ย ขอโทษนะฮะที่พูดคำหยาบ แต่โคตรร้อนจริง ร้อนเหี้ยๆเลย มีอะไร มีสิ่งอะไรบางอย่าง มันมีพลังงานบางอย่างนะเมื่อกี้ โอ้ยผมอยากตีลงเข้าตรงนี้มาก แต่มันตีบ่ได้มันติดไม้อันเนี้ย เนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่หน่อยนะ คลื่นเสียงก็จะรุนแรงนะ เพราะว่ามันมี เสียงอยู่ในตัวเนี่ย พอเราเคาะเคาะมามันก็จะได้ยินก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง เรียกร้องปลาให้มากัดเหยื่อนะ ไม่เห็นเลยนะ แดดสะท้อนเข้าตา มันติด เราจะทำการเปลี่ยนเหยื่อกันนะ เราใช้เหยื่อที่มันเล็กดีกว่า นะฮะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเหยื่อใช้เป็นเหยื่อจี๊ดนะฮะ สามจุดกรัมเออสามกรัมไม่ใช่สามจุดห้า น้ำหนักแค่สามกรัม นี่ ใช้เหยื่อที่เล็กลง เหยื่อใหญ่บางที action มันแรงไปนะ ปลาไม่ค่อยชอบ นี่นะ เหยื่อเบาก็ตีไกลนะครับ มีขึ้นมามีขึ้นมา มีขึ้นมีขึ้น นั่นไง ไงบอกแล้วมีคลื่นทุกคน นั่นนะบอกแล้วบอกแล้ว มันตามมาตั้งแต่รอบแรกเมื่อกี้แปลว่ามันรอแต่ตรงที่ผมหยุดนะฮะ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้องย้ำต้องย้ำ นี่ต้องย้ำ นั่นนี่กระโดดกัดเลยทุกคน คุณเห็นไหมในกล้องอ่ะ แม่งดุมาก ดุขี้เคี้ย กระโดดกัดเลยเหยื่อค้างอยู่บนหญ้า แต่มาไซส์เด็กแว้น ก็จะห้าวๆนะ นะ ยังอยู่ยังอยู่ ต้องหยุดแล้วก็เคาะ ยังอยู่นะยังอยู่ ใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็น คนละทางนะ ใจเย็นนะ ไม่รู้มัน จะอยู่กัดให้เราไหมนะ แต่เราก็ย้ำมันไป ย้ำไปย้ำไปเรื่อยๆ จะกิ่งไม้อีกอ่ะ นั่นไงกัดแล้วทุกคน ไปไหนวะซ้ายขวา เอ้ย ไม่โดน อืมยี่คุณนึกว่ากัดโดนไอ้ฮา กัดไม่โดน เห็นเหมือนสายจะขยับนะ คุณหลอกดาว ปลาช่อนหลอก เอาไหมเอาไหม ก็น่าจะอยู่อยู่เหมือนเดิม มั้งนะ คงจะอยู่ให้แหละ ภาวนาให้อยู่ให้เถอะ อืมคนละทางเลย ไม่อยู่แล้วไปแล้ว มันบอกกูไม่อยู่แล้วกูรู้แล้ว มันรู้แล้วนะ มันก็เลยไม่อยู่ละ ไปละ แต่โหดมากนะ มันกระโดดกัดหลายทีมาก เพราะฉะนั้นก็ตีแบบนี้แหละ นั่นนั่นไงกันละ ทีนี้แหละเต็มตีน นี่ไง นี่อยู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 ่ มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ว่ายมาแล้ว โอ้ขึ้นไงวะ เต็มปากเต็มคำเลยโอ้โห ตึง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  เรียบร้อยครับทุกคน นี่ นี่ ต ตัวก็ประมาณ สองสามขีดนะ แต่อ้วนมากนะ ไม่ผอมไม่อะไรเลย นี่นะฮะ กัดจี๊ดเข้าไปเต็มปากเลย เต็มปากเต็มคำทุกคน <laughs> ได้ละหนึ่งแต้ม นะฮะ เราก็ได้ไปละหนึ่งแต้ม กับด้วยเหยื่อจี๊ด เรามาหาแต้มที่สองกัน ว่าจะได้ไหม ลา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 ขอถอดรองเท้าอยู่ เดินยากชิบเป่ง ใบหลิวหลุด หักเลยนะ ไม่หลุดหรอก หัก ใบหลิวหัก ก็ใช้นานนะฮะ ถึงเวลาของมันแล้วนะ ที่มันจะหัก ก็ไม่แปลก ก็ไม่แปลกที่มันจะหัก เพราะว่ามันนานแล้ว ส่งไป ที่เดิม ไม่ที่เดิมว่ะ น้ำหนักมันเปลี่ยนละ ใบหลิวมันหลุด ก็จะเบาขึ้นนะ พอใบหลิวมันหลุด เฮ้ยเฮ้ย จะมีตัวอีกเหรอ ตอนนี้อยากตีเข้าในร่องนี้มาก แต่แม่งตียากชิบเป่ง มันกระดึบกระดึบ อุ๊ยนั่นไงกัดทุกคนแม่งตามมากัด อืมนี่ไง นี่ ตัวที่สองก็มาทุกคน ก็ดูเอาดิครับ นี่นะฮะ เหยื่อจี๊ด จี๊ดไหมล่ะ เนี่ย ตัวที่สอง ลากมากลางน้ำเลยนะ เราตามมา ผมนึกว่าหลุดละ นี่ แต่ก็เล็กกว่าไซส์เมื่อกี้นะ เต็มปากเลยนี่ อ้วนตับอ้วนตับ แต้มที่สองมาแล้ว ย่อย่อย่อ หาแต้มที่สามกันต่อ ไป เห็นไหมฮะทุกคน เหยื่อไม่มีใบหลิวนะปลาก็กินนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีใบหลิวตลอด ไม่ใช่เปลี่ยน action นะเคาะเคาะเคาะ มันก็กัดเองนะ นั้นมันผมก็ไม่เห็นด้วยนะว่ามันกัดเมื่อกี้ เพราะว่าต้นไม้บังนะไม่เห็นนะได้ยินตุ๊บก็เออ คันกระตุกนิดหนึ่งก็ปล่อยสายเลย เวลาติดหญ้าเราไม่ต้อง แบบว่า หมุนให้ไวนะเราค่อยๆหมุนถ้าเราหมุนไวบางทีเหยื่อไปพาดกันแล้วมั่วเลยที พันมั่วตัวเลยนะ เอาละฮะสำหรับวันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็มีปลาตามนะครับแต่บางตัวก็ไม่กัดนะครับบางตัวก็กัดพลาดวันนี้เราก็ได้ปลาช่อนแค่สองตัวนะครับผมเราก็จะเอาไปทำกับข้าวกันนะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย